Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ น้องๆครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาสอนน้องๆวาดกราฟค่าสมบูรณ์กันนะครับ แล้วนอกจากวาดกราฟค่าสมบูรณ์แล้วนะครับ พี่จะใช้กราฟค่าสมบูรณ์นี่แหละ ไปแก้นะครับสมการค่าสมบูรณ์นะครับ พี่เชื่อว่าวิธีนี้หลาย ๆ คนไม่รู้นะครับว่าใช้กราฟเนี่ยแก้นะครับสมการค่าสมบูรณ์ได้เนาะโอเคเมื่อพร้อมแล้วไปลุยกันครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครับอันดับแรกพี่ขอสอนน้องวาดกราฟค่าสมบูรณ์ก่อนนะครับ มาดูครับเทคนิคการเขียนกราฟค่าสมบูรณ์ เวลาเราเจอสมการนะครับที่อยู่ในรูปค่าสมบูรณ์หลาย ๆ แอปนะครับหลาย ๆ ค่าเนี่ยเราจะเริ่มไม่รู้แล้วทำยังไงใช่ไหมครับหลาย ๆ คนก็เริ่มหาทางออกไม่เจอแล้วพี่ขอแนะอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้กราฟวาดครับผมแต่ก่อนอันดับแรกนี่คือต้องวาดกราฟให้เป็นก่อนนะครับ เนี่ยกราฟมันก็อยู่ในรูป y เท่ากับ f ax บวก b นะครับบวกหรือลบ f นะครับ bx บวก b แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆกี่ตัวไม่รู้แหละนะครับ ทีนี้การวาดกราฟก็คืออันดับแรกครับ เราต้องจับแต่ละค่าสมบูรณ์เนี่ยเท่ากับ0ครับพอจับแต่ละค่าสมบูรณ์เท่ากับ0ปุ๊บจะได้ค่า x ออกมาใช่ไหมครับแล้วนำค่า x ที่ได้นะครับไปสร้างแกนสมมาตรจำลองนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่าแกนสมมาตรคืออะไรเนาะ แล้วนำค่า x ตรงแกนสมมาตรจำลองเนี่ยลงไปแทนใน หาค่า y ออกมาจะได้เป็นจุดออกมาใช่ไหมครับแล้วพลอตลงที่กราฟ ซึ่งไอ้จุดแกนสมมาตรเนี่ยมันจะเป็นจุดหักมุมของกราฟครับพี่ขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าไอ้สมการที่เป็นพหุนามดีกรีหนึ่งเนี่ยมันเป็นเส้นตรงอยู่แล้วแหละงั้นกราฟค่าสมบูรณ์สังเกตไหมเมื่อมันอยู่ในรูปนี้ครับทุกคน มันจะต้องเป็นเส้นตรงไม่เป็นเส้นโค้งแน่นอนครับผมเสร็จแล้วนะครับเมื่อหาจุดหักมุมของกราฟแล้วเราเอาค่า x ข้างๆแกนนะครับสมมุติว่าเราได้ค่า x เป็น 0 สมมุติเนาะข้างๆแกนก็เป็นเลขอะไรครับอาจจะเป็น 0.5 หรืองั้นก็ลบ1แบบนี้ครับแต่พี่แนะนำว่าให้เอานะครับเลขที่มันเลขน้อยๆดีกว่านะครับหรือว่าเลขที่มันแบบ ไม่ต้องคิดเลขเยอะนะครับเสร็จแล้วนะครับเราเอาค่า x ข้างๆแกนสมมาตรเนี่ยไปแทนเพื่อหาค่า y เหมือนกันครับเสร็จแล้วพลอตกราฟครับเสร็จแล้วนะครับค่าที่มันอยู่ข้างๆแกนเนี่ยมันจะเป็นจุดทิศพุ่งของกราฟเนาะอ่ะทีนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนไปลองวาดกันครับ นี่ <laughs> ข้อที่1ครับ y นะครับเท่ากับนะครับ f ของ x ลบ1ทุกคนในที่นี้ใน f เป็นอะไรครับใน f นะครับเป็น x ลบ1เนาะเราก็จับนะครับเท่ากับ0ครับเมื่อจับเท่ากับ0นะครับ x เป็นเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย x ก็จะกลายเป็น1ใช่ไหมx เท่ากับ1เนี่ยตรงนี้ก็คือแกนสมมาตรเนาะแกนสมมาตรครับ ทีนี้ข้างๆแกนจะเป็นเลขอะไรครับข้างๆแกนเลข1ก็เป็น0หรือไม่ก็2ใช่ไหมครับหรือใครจะใช้เศษส่วนทศนิยมพี่ก็ไม่ว่านะครับแต่พี่ขอเอาเป็นเลขที่มันคิดเลขง่ายๆดีกว่าเนาะ0กับ2นี่คิดเลขง่ายสุดครับ แล้วก็มี x นะครับเท่ากับ0กับ2เนี่ยเป็นเลขข้างๆแกนเนาะ พูดง่ายๆคือเป็นค่าข้างๆ1อ่ะเป็นค่าที่คร่อมมันนะครับ เสร็จแล้วครับถ้า x เป็น1แทนลงไปนะถ้า x เป็น1 y เป็นอะไรเอ่ยครับก็แทนลงไปในสมการไหนครับในสมการโจทย์เนาะถ้า x เป็น1แน่นอน y เท่ากับเท่าไหร่ครับ0จริงไหมครับ1ลบ1ได้0ถอด f ออกมาก็ได้0เนาะถ้า x เป็น0นะครับได้อะไรขึ้นมา x เป็น0 0ลบ1ได้ลบ1ถอด f ออกมาได้1งั้น y เป็น1เนาะต่อไปครับถ้า x เป็น2 y เป็นอะไรครับแน่นอน2ลบ1ได้1ถอด f ออกมาก็ได้1ครับ วันนี้เราได้จุดแล้วฉะนั้นเราจะเอาไปเขียนกราฟนะครับทุกคนพี่จะเขียนกราฟนะดึงพี่ก็วาดพิกัดกราฟขึ้นมาครับ มีแกน y นะครับกับแกน x เนาะ มีจุดอะไรบ้างเนี่ยมีจุดสมมุติพี่เอานี้เป็น1แล้วกันนะครับเอานี้เป็น1 1เนาะ1เนาะแล้วก็2เนาะทีนี้ทุกคน ผ่านจุดอะไรบ้างเอ่ยจุดแรก1 0 1 0อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้นี่1 0นะ1 0อยู่ตรงนี้ครับ1 0เนาะ ทีนี้ต่อไปมีจุดอะไรครับ0 1 0 1อยู่ตรงนี้ครับ0 1อยู่ตรงนี้เนาะ แกนสมมาตรนี่อีตรง0 1เป็นแกนสมมาตรงั้นพี่ขออนุญาตวาดแกนสมมาตรนะดึงนี่ครับ แกนสมมาตรนี่คือมันจะแบ่ง สิ่งของเป็น2ส่วนเท่ากันเนาะนี่ตรงนี้เป็นแกนสมมาตรเนาะ มี0 1กับมี2 1ครับ2 1ตรงไหนครับ2 1ก็ตรงนี้ เสร็จแล้วให้ทุกคนวาดทิศพุ่งจากแกนสมมาตรไปหาค่าที่มันข้างๆแกนเนาะแต่ก็วาดเส้นตรงเชื่อมครับตึง ตึงนี่ครับอันเนี้ยคือกราฟของ y เท่ากับ x ลบ1แล้ว แค่นี้ครับทุกคนไม่ยากนะครับไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะโอเคนะครับทีนี้ต่อไปดูต่อครับต่อข้อที่2นะครับ y เท่ากับ f x ลบ1บวก f x ลบ2แน่นอนครับจับแต่ละใน f เท่ากับ0ใช่ไหมเท่ากับ0 x เป็นอะไรบ้างครับตอบดังๆ x ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย x จะกลายเป็น1กับ2อันนี้คือแกนสมมาตรเนาะ อันนี้คือแกนสมมาตรครับต่อไปข้างๆแกน1กับ2อะไรที่มันอยู่ข้างๆแกน0กับ3ดีกว่าเนาะเลขใกล้ๆเคียงนะครับพี่ขอย้ำนะว่าจะเอาเลขอะไรก็ได้นะแต่พี่ขอเอาจำนวนเต็มจะได้คิดเลขง่ายๆครับทุกคนนะครับโอเคงั้น x เท่ากับ0กับ3เป็นเลขที่มันข้างๆแกนเนาะโอเคเนาะเสร็จแล้วน้องก็ไปแทนเพื่อหา y ครับจะได้พิกัดจุดออกมาเพื่อไปพอตกราฟกันครับถ้านะครับ x เป็น1 y เป็นอะไรครับ แทนให้ดีนะถ้า x เป็น1อ่ะพี่ขอคิดให้ดูก่อนนะครับถ้า x เป็น1 1ลบ1ก็เป็นเท่าไหร่ครับ0เนาะ1ลบ2ก็กลายเป็นลบ1ถอด f ออกมาก็ได้1งั้น0บวก1ก็กลายเป็น1นั่นเองงั้น y เป็น1แทนแบบนี้ครับ โอเคป่ะ แล้วน้องก็ไปแทนต่อเนาะถ้านะครับ x เป็น2 y ก็จะเป็น1เหมือนกันครับแบบนี้เนาะถ้าน้องไปแทนนะครับแทนแบบที่พี่แทนแบบแรกเนาะต่อไปครับถ้า x เป็น0อ่ะ x เป็น0ได้อะไรครับ แน่นอนครับติ่งนี้ได้อะไรครับเป็นลบ1ถอด f ออกมาย่อมได้1เนาะย่อมได้1นะครับ ต่อไปถ้า x เป็น0น่ะ0ลบ2ได้ลบ2ถอด f ออกมาได้2เนาะ1บวก2ก็กลายเป็น3นั่นเองครับ y เป็น3เนาะและเช่นเดียวกันถ้า x เท่ากับ3ครับ y ก็จะเท่ากับ3ตอนนี้ครับทุกคนเราได้นะครับเราได้จุดหมดแล้วเราจะไปพอตที่กราฟแล้วครับทุกคนอ่ะไปพอตกราฟครับ พี่ก็สร้างกราฟขึ้นมาเนาะสร้างกราฟขึ้นมาครับตึง สมมุติว่าอันนี้เป็นแกน y แกน y นี่แกน x เนาะแกน y แกน x ครับมีเลขอะไรบ้างเนี่ยมี x เป็น1 0ถึง3เนาะแล้วก็ y เป็น0ถึง3เหมือนกันโอเคพี่เอานี้เป็น0นะครับ1 2แล้วก็3แล้วกันเนาะ1ครับ2แล้วก็3เนาะ จุดแรกครับคืออะไรครับ1 1 1 1ตรงไหนครับ1 1ตรงนี้นะครับมีอะไรอีกครับมี2 1 2 1ตรงนี้1 1กับ2 1เป็นแกนสมมาตรนะครับนี่พี่ขอลากเส้นปะเป็นแกนสมมาตรนะครับแกนสมมาตรนะครับปึ๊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 บ มีจุดอะไรครับ0 3อ่ะ0 3อยู่ตรงไหน0 3นี่0 3และ3 3ตรงนี้ครับดึงเสร็จแล้วลากเส้นเชื่อมครับ ปึ้งนะครับลากเส้นเชื่อมไป แล้วลากตรงนี้ต่อเลยครับดึงนี่ครับได้แล้วว่าคือกราฟ y เท่ากับ fx ลบ1นะครับบวกกับ fx ลบ2นี่คือกราฟแกนสมมาตรสรุปก็คือมันก็เหมือนกับการวาดกราฟทั่วๆไปแหละแต่ถ้าน้องดูไอเดียตรงแกนสมมาตรว่ามันจะเป็นจุดหักมุมเนาะ น้องก็จะไม่ยากแล้วนะครับไม่ยากว่าแกนสมมาตรมันคือจุดหักมุมนะครับ ทีนี้ต่อไปข้อที่3เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนครับ ข้อ3คือ y เท่ากับ fx ลบ1ลบ x ลบ fx ลบ3เนาะเหมือนกันครับแกนสมมาตรคืออะไรทุกคนแกนสมมาตร แกนสมมาตรก็จะคืออะไรครับจับเท่ากับ1ไอ้จับเท่ากับ0เนาะงั้น x ก็จะเท่ากับ1กับ3อันนี้เป็นแกนสมมาตรทุกคน ข้างๆแกนต้องเป็นอะไรครับข้างๆแกน ข้างๆแกนต้อง x เป็น0กับ4หรือใครจะเอาลบ1กับ5ก็ไม่ว่ากันนะไม่ผิดนะครับแต่พี่ขอเอาเลขใกล้ๆกันดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดเจนเนาะ ทีนี้ครับเราก็แทนค่าเลยครับทุกคนอันนี้คือข้างแกนนะครับข้างแกน เนาะข้างแกนลองแทนค่าครับพี่ขอแทนให้ดูอย่างรวดเร็วเลยนะถ้า x เป็น1ครับเราจะได้ y เป็นลบ2ครับอันนี้พี่แทนให้ดูอย่างรวดเร็วนะครับถ้า x เป็น3นะครับ y จะได้2ครับและถ้า x เป็น0ครับ y จะได้ลบ2ครับ เนาะ y จะได้ลบ2และถ้า x เป็น4ครับ y นะครับจะได้2โอเคปะทีนี้เราก็มาสร้างนะครับกราฟแล้วครับสร้างกราฟขึ้นมาสร้างกราฟขึ้นมาดึงสร้างกราฟครับ มีพิกัด y นะครับกับพิกัด x เนาะมีเลขอะไรบ้างเอ่ยนะครับมีเลขแอบเห็นมี4ด้วยนะครับตรงนี้เนาะมี0มี 1 2นะครับ3แล้วก็4เนาะมีอะไรบ้างครับมีลบ1นะครับลบ2ใช่ไหมพี่ขอวาดต่อไปหน่อยดึง แล้วก็มีลบ1ลบ2ขอวาดละเอียดหน่อยเนาะ1 2นะครับ3แล้วก็4สมมุติเนาะ จุดแรกครับคือจุดอะไรเอ่ยจุด1ลบ2 1ลบ2ตรงไหนครับ1ลบ2 1ลบ2อยู่ตรงนี้1ลบ2เนาะ ต่อไปครับ3 2 3 2ตรงนี้อีนี่คือแกนสมมาตรทุกคนอ่ะพี่ขอวาดแกนสมมาตรรอไว้ดึง แกนสมมาตรแกนสมมาตรครับ เสร็จแล้วครับต่อไป มีจุด0ลบ2ครับทุกคน0ลบ2ตรงนี้0ลบ2เนาะและต่อไปคือ4ลบ2ไอ้4 2ครับ เสร็จแล้วครับวาดเส้นเชื่อมเนาะวาดเส้นเชื่อมครับปึ้ง ตึงแล้วก็ต่อนี่ครับ วาดเส้นต่อตรงจุดหักเนาะแล้วก็ทิศพุ่งได้แล้วครับอันนี้คือกราฟ y เท่ากับ f(x) ลบ1เนาะลบกับ f(x) ลบ3อันนี้คือวิธีการวาดกราฟทุกคนไอเดียคือจับแกนจับข้างในตัว absolute เนี่ยนะครับเท่ากับ0ในค่า x ออกมาพอได้ค่า x ออกมาปุ๊บเราก็ไปหาเลขข้างๆ ที่มันติดค่า x เนาะเสร็จแล้วเราก็ไปพอตนะครับแล้วก็ไปแทนค่าหา y เพื่อไปพอตจุดเนาะแล้วก็วาดเส้นเชื่อมอีตรงจุดที่มันแกนสมมาตรมันจะเป็นจุดหักของกราฟเนาะโอเคเนาะประมาณนี้นะทีนี้ครับทุกคน ต่อไปเราจะไปแก้สมการโดยใช้ค่ากราฟค่าสมบูรณ์แล้วครับ เนาะไปแก้สมการนี้ครับ ตัวอย่างนะถ้าเราจะแก้สมการ f(x) ลบ3บวกกับ f(x) ลบ4เท่ากับ3จะแก้อย่างไงนะครับน้องครับการจะแก้สมการนี้ได้ครับแน่นอนว่าน้องจะต้องทำไง วาดกราฟ2เส้นครับน้องต้องนะครับเขียนนะครับ กราฟนะครับ2เส้น2เส้นนะครับ2รูปดีกว่า2กราฟ2เส้นดีกว่า2เส้น ก็คือ1คือกราฟ y เท่ากับ f(x) ลบ3ครับคือกราฟฝั่งซ้ายกราฟ1เนาะต้องมี y นะครับเพราะว่าในพิกัด ฉากพิกัดต้องมีช่วงดับ x กับ y เนาะ วาดกราฟทางซ้ายและวาดกราฟทางขวาครับทุกคน โอเคนะอ่ะทีนี้เราจะวาดกราฟนะครับวาดกราฟตัวนี้ก่อนวาด กราฟนะครับ y นะครับเท่ากับ f(x) ลบ3ครับบวกกับ f(x) ลบ4ครับทุกคนโอเคเนาะเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมคือจับเท่ากับ0ทุกคนจับเท่ากับ0นะครับในค่าสมบูรณ์ก็จะได้ x ออกมาคือ x เป็น3กับ x เป็น4เนาะแล้วอันนี้คือแกนสมมาตรนะครับวาดทำเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเมื่อกี้ที่พี่สอนวาดกราฟเลยครับ ต่อไปค่า x ที่อยู่ข้างๆแกนคืออะไรเอ่ย2กับ5แล้วกันนะ2กับ5เนาะอันนี้คือ ข้างแกนครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับน้องขอคิดหา y อย่างรวดเร็วเลยเนาะถ้าน้องไปคิด x เท่ากับ3นะครับเดี๋ยว y จะได้1และ x เท่ากับ4นะครับ y จะได้1 x เท่ากับ2ครับเดี๋ยว y จะได้3ครับและ x เท่ากับ5เดี๋ยว y จะได้3ทุกคน เดี๋ยว y จะได้ 3 โอเคปะฉะนั้นครับน้องก็มาพอดกราฟนะครับน้องพอดกราฟได้แล้วทุกคนพอดกราฟเนาะอ่ะพี่จะพอดกราฟ ตึงดึงดึงดึงนี่พอดกราฟครับมันก็จะมีนะครับมันก็จะมีพิกัด y กับพิกัด x เนาะแอบดูมันก็จะมี0ตรงนี้นะครับ0 1 2นะครับ3 4 5แล้วกันเนาะอันบนก็เป็น1 2 3ครับ4แล้วก็5อ่ะจุดแรกที่เราต้องมาพอดกันเลยครับ3 1 3 1ตรงไหน3 1 3 1ตรงนี้ต่อไป4 1ตรงนี้อันนี้คือแกนสมมาตรทุกคนแกนสมมาตรครับ ตึงตึงตึงแกนสมมาตรครับ ต่อไปจุดอะไรต่อครับ2 3 2 3ตรงนี้ครับ2 3แล้วก็5 3ครับ5 3ตรงนี้เสร็จแล้ววาดเส้นเชื่อมครับทุกคนนี่แกนสมมาตรเชื่อมกันและตรงนี้คือจุดหักมุมครับเนาะดีตรง จุดที่มันทำให้เกิดแกนสมมาตรเนาะนี่ครับได้กราฟมาแล้วนี่แหละครับคือกราฟ y เท่ากับนะครับ f(x ลบ3บวก f(x ลบ4เมื่อได้กราฟมาแล้วทุกคนเราต้องวาดอีกกราฟหนึ่งคือกราฟ y เท่ากับ3ทุกคนตอบพี่ดังๆว่ากราฟ y เท่ากับ3มันมีหน้าตาเป็นยังไงทุกคน y เท่ากับ3มันเป็นกราฟที่มันขนานแกน x ที่ y เป็น3ใช่ไหมครับงั้นกราฟ y เท่ากับ3คือกราฟตรงนี้นี่เอง คือกราฟเส้นตรงครับที่ผ่าน3เนาะนี่ครับอันนี้คือกราฟ y เท่ากับ3แล้วทีนี้เราจะหาคำตอบยังไงล่ะจะหาคำตอบยังไงล่ะน้องครับน้องหาคำตอบให้น้องดูจุดตัดของกราฟ2กราฟมันตัดที่ x เป็นเท่าไหร่ครับถ้าน้องสังเกตดีๆว่ามันจะตัดที่ x เป็นเท่าไหร่เอ่ยตัดที่ x เป็น2และตัดที่ x เป็น5จุดอีตรงจุดตัดนี่นะครับคือคำตอบ โจทย์ต้องการอยากรู้ค่า x เนาะงั้นเราตอบเลยครับดังนั้นเนาะดังนั้นนะครับดังนั้น จำไว้นะว่าให้ดูนะครับช่วงนะครับที่ กราฟนะครับ ตัดกัน ให้ดูช่วงที่กราฟตัดกันแสดงว่านะครับดังนั้น x เท่ากับอะไรบ้างครับ x ก็เท่ากับ2กับ5ข้อควรระวังต้องตอบค่า x นะเพราะเราหาค่า x ครับเนาะโอเคไม่ยากนะครับอันนี้คือการแก้กราฟครับนี่ดูตรง2ครับพี่จุดมาให้เนาะตรง2กับ5งั้นตอบ2ค่าโอเคปะ โอเคนะครับแบบนี้ไม่ยากนะครับไม่ยากเนาะไม่ยากอย่างแน่นอนทีนี้ทุกคนเพื่อให้น้องนะครับเห็นถึงประโยชน์ของการวาดกราฟพี่จะขอฝึกพลังยุทธน้องด้วยข้อสอบแพท1ข้อสอบแพท1ข้อนี้ครับมีนา59หลายคนไม่รู้ว่าทำอย่างไรดีไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับเอาเทคนิคของพี่ไปใช้คือวาดกราฟได้เลยครับมาดูครับเขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่า A แทนเซตของจำนวนเต็มทั้งหมดนะครับย้ำว่าจำนวนเต็มทั้งหมดครับ เซตของนะครับจำนวนเต็มทั้งหมดจำนวนเต็มทั้งหมดที่สอดคล้องกับสมการนะครับสมการนี้เนี่ยสมการนี้ f นี่ สมการนะครับ absolute นะครับ root x ลบ1ลบ2นะครับบวกกับ root x ลบ1ลบ3เท่ากับ1เท่ากับ1เนาะทีนี้ทุกคนเราจะเริ่มต้นยังไงดีล่ะประเด็นคือเริ่มต้นยังไงดีจริงไหม แล้วเขาถามอะไรต่อครับเขาบอกว่าผลบวกของสมาชิกทั้งหมดในเซต A เท่ากับเท่าไหร่โอเคน้องครับถ้าน้องสังเกตดีๆนะ น้องจะเห็นว่ามันมีตัวที่เหมือนกันคือตัวนี้ จริงปะติด root มาด้วยน้องไม่ต้องตกใจครับเพราะ root x ลบ1มันเหมือนกันเหมือนกันถ้างั้นพี่ก็จะใช้การเปลี่ยนตัวแปรมองมันเป็นตัวเดียวกันไปเลยนะครับถ้าน้องงงพี่ก็ให้ ตัวแปรสักตัวแปรหนึ่งพี่ให้เป็น a แล้วกัน a นะครับคือ root x ลบ1ได้ไหมเมื่อพี่ให้ a เป็นตัวนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแสดงว่า e เงื่อนไขของเราเนี่ยนะครับมันก็คือ f ของ a ลบ2เนาะแล้วก็บวกกับ f ของ a ลบ3เท่ากับ1แทนที่เราจะไปแก้นะครับสมการที่มันติด root x ยุ่งเหยิงให้มันกวนใจน้องน้องก็แก้แค่สมการนี้ครับแล้วพี่ถามตรงๆถามชัดๆมันเหมือนกับตัวอย่างที่พี่ทำให้ดูเมื่อกี้ไหมเดะจริงไหมครับแค่มองตัวแปรจาก x มาเป็น a แค่นั้นเองอ่ะฉะนั้นเราก็จะวาดกราฟใช่ไหมครับเป็นแบบนี้เราจะวาดกราฟเนาะวาด กราฟนะครับวาดกราฟเนาะ y เนาะเท่ากับตัวแรกก่อนครับกราฟ y เท่ากับ f a ลบ2นะครับบวกกับ f a ลบ3เนาะและวาดกราฟอะไรอีกอันหนึ่งครับและวาดกราฟ y เท่ากับ1จริงปะวาดกราฟ y เท่ากับ1อ่ะขอวาดกราฟนะครับ a เท่ากับ a ลบ a เอ ลิ้นพัน ขอวาดกราฟนี้ก่อนเนาะวาดกราฟนี้ก่อน อ่ะ a เป็นอะไรบ้างครับน้องถึงแม้มันจะไม่ใช่ตัวแปร x น้องไม่ต้องตกใจนะตัวแปร a ก็ทำได้ครับผม จับเท่ากับ0เนาะจับในแอปเท่ากับ0ครับทุกคน อ่ะจับเท่ากับ0นะเป็นอะไรเนี่ย เป็น2กับเป็น3เนาะงั้น a เป็น2กับเป็น3 e นี่คือแกนสมมาตรครับทุกคน เป็นแกนสมมาตรเนาะต่อไปข้างๆแกนเป็นอะไรครับข้างๆแกนก็ต้องเป็นเลขอะไรครับที่อยู่ข้างๆ2กับ3ก็คือ1กับ4นี่ครับข้างๆแกนเนาะข้างๆแกน ข้างๆแกนนะครับทีนี้ข้างๆแกนน้องก็ไปแทนค่าเลยครับ a ถ้า a เป็น2ดูที่ y เป็นอะไรครับพี่ขอแทนอย่างรวดเร็วนะถ้า a เป็น2 y เป็น1ครับและถ้า a เป็น3ครับ y ก็เป็น1ด้วยเนาะต่อไปครับแทนต่อ a เป็น1ครับ y จะกลายเป็น3ครับและถ้า a เป็น4นะครับ y ก็จะกลายเป็น3ครับเสร็จแล้วน้องทุกคนให้เอามาวาดกราฟครับ วาดกราฟนะวาดกราฟนะ โอเคนะ วาดกราฟนะปึ้งวาดกราฟขึ้นมาครับ มีแกน y กับแกน a จะไม่ใช่ x ละโอเคปะตอนนี้เรา fix ตัวแปร a ไง เราไม่ต้อง fix นะครับว่าต้องเป็นตัวแปร x นะครับเป็นตัวแปรอะไรก็ได้เป็นกอไก่ขอไข่เป็นชื่อกิ๊กของน้องก็ได้นะครับ อ่ะพิกัดแรกครับเป็นอะไรครับ2 1อ่ะพี่ขอเขียนจุดหน่อยเนาะ ขอเขียนพิกัดหนึ่ง 1 2ครับ3เนาะ1 2ครับ3โอเคพิกัดแรกคือ2 1 2 1ตรงนี้ครับ2 1ต่อไป3 1ตรงนี้อีนี่คือแกนสมมาตรทุกคนแกนสมมาตรครับ แกนสมมาตรเนาะต่อไปครับเป็น1 3 1 3ตรงนี้ครับและก็4 3อ่ะพี่ขอตีช่องเพิ่มตรงนี้เป็น4เนาะ4 3ข้างบนครับตึงเสร็จแล้วน้องครับวาดเชื่อมกันเลยวาดเชื่อมเลยแกนสมมาตรตรงนี้ข้างๆแกนวาดทิศพุ่งครับตึง ตึงจบออกมาเป็นกราฟ y เท่ากับ a แล้ว y เท่ากับ fa ลบ2บวก fa ลบ3แล้วมันยังเหลืออีกกราฟนึงทุกคนเหลือกราฟอะไรเอ่ยเหลือกราฟ y เท่ากับลบ1กราฟ y เท่ากับy เท่ากับ1ครับกราฟ y เท่ากับ1คือกราฟตรงไหนทุกคนคือกราฟตรงนี้นี่เองครับ ตึง นี่กราฟ y เท่ากับ1นั่นเองทุกคน ทีนี้แสดงว่ามันตัดกันตรงไหนครับเวลาเราดูคำตอบนะครับดูคำตอบคือตรงไหนเอ่ยถ้าเราดูคำตอบ เวลาดูคำตอบคือดูช่วงที่มันตัดกันใช่ไหมช่วงที่มันตัดกันคือตรงไหนครับนี่ไงช่วงนี้แสดงว่า a จะต้องอยู่ในช่วงไหนถึงไหนครับแสดงว่า a เห็นไหมมันตัดกันหมดเลยเห็นไหม a ต้องอยู่ในช่วงนะครับช่วงไหนเอ่ย ปิด2กับปิด3แน่ๆจริงปะ แล้วตอบไปเลยปะเนี่ยเขาถามอะไรครับเขาถามผลบวกทั้งหมดของสมาชิกในเซต A เนาะ ทุกคน A แล้วเขาต้องผลบวกในสมาชิกเซต A ต้องเป็นค่า x ใช่ไหมครับเราแทน a ด้วยอะไรเมื่อกี้เราแทน a ด้วย f x ลบ1นะครับงั้นเราต้องแก้หา x ลบ1นะครับแก้หาค่า x เนาะ a เราแทนด้วยอะไรครับแสดงว่า a ของเราคือแทนด้วย x ลบ1เนาะติดรูทใช่ไหมครับอยู่ใน ช่วงนี้เนาะ ถ้างั้นเราก็มาหาก่อนว่า x จริงๆมันอยู่ในช่วงไหนนะครับเราก็ได้เลยครับได้ว่านะครับ root x ลบ1เนาะเท่ากับ2นะครับขอเท่ากับขอบใช่ไหมจะได้รู้ขอบเขตมันเนาะ แล้วก็นะครับ root x ลบ1เนาะเท่ากับ3ครับยกกำลังสองสองข้างทุกคนรูทหายเหลือ4เนาะงั้น x เดียวตอบ5จริงปะจริงปะจริงเนาะยกกำลังสองครับเหลือ x ลบ1เท่ากับ9งั้น x เดียวตอบ10แสดงว่านะครับ x ของเราจริงๆอยู่ในช่วงปิด5กับปิด10เนาะอยู่ในช่วงปิด5กับปิด10ครับน้องครับแล้วทำไงต่อดี เขาถามผลบวกใช่ไหมของสมาชิกทั้งหมดแสดงว่าสมาชิกทั้งหมดต้องอยู่ในช่วงปิด5กับ10ดังนั้นครับดังนั้น ผลบวกคือนะครับผลบวกคือก็จับ5ใช่ไหมบวกกับ6บวก7บวก8บวก9และบวก10ครับทุกคน โอเคปะเวลาบวกจะบวกยังไงบวกทีละตัวไหมไม่เอาเรียนกับพี่พี่สอนไปแล้วจับ5กับ10 6กับ9และ7กับ8เดี๋ยวมันจะรวมได้15หมดเลยใช่ไหมมี15อยู่กี่ตัวมี15อยู่3ตัวก็15คูณ3ตอบดังๆว่าผลบวกคือ45ครับแบบนี้เนาะไม่ยากไม่ยากเห็นปะไม่ยากนะครับน้องครับแรกๆน้องอาจจะคิดว่ามันอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าน้องฝึกนะเดี๋ยวมันจะเร็วมากถ้าน้องวาดกราฟคล่องๆเร็วเลยครับลองไปฝึกฝนกันเนาะนะครับและถ้าชอบคลิปพี่ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยถ้าชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์แคร์กด Subscribe นะครับทุกคนโอเคเนาะแล้วเจอพี่ใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีกับคนรอบข้างเนาะและคนที่น้องรักนะครับวันนี้พี่ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย